สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ <laughs> พู้นขึ้นเทิงเวทีแล้ว เออนั่น <laughs> แม่ม
สายลมแล้วก็เชิญพัดลมสาวของ
แม่ม
ร้องลำเพลินโยกย้ายสั่นลอยโยกย้ายสั่นร้องลำเพลินเป็นสิ่งของเสียง รออีนางน้องโอ้ยแม่
<laughs> กำลังซ้อมเพลงใหม่ค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ
หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างจะมาเป็นแฟนถึงแม้ไม่หล่อเหลาถึงแม้ไม่หล่อเหลาขอให้ใจไม่คอยแค่รักนะแน่ไม่จบก็จมนั่งกลมนั่งอ่อนยอมอยากหัวกัน จนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันและเธอนั้นเป็นพอ หากชอบละน้อยต้องหงทองนั้นไปกอดน้อง
อยู่ใกล้ลำโพงพร้อมเลย
รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเวว่าเอาอ่อนเกี่ยวกันตอนละพันเกี่ยวกันตอนเกี่ยวกันตอนละน้ำก่อนน้ำทีเฮ็ดจังได้ของพี่สนองให้พี่น้องให้เป็นยังได้รับตาสั่งกันเด้อ
เอ้า อ้ายข้อยคือมา ฟ้าวมานะคะพี่น้อง อีกจักหน่อยก็เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง check sound ค่ะ
หงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใจเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใจเขาจองหัวใจดวงว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครแม้แฟนชอบจะจองห้องใจขอให้หัวใจรักจริงอย่ามาขออิงแล้วพี่ก็สิ่งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอายอย่าบอกกันบ่เอาอายอย่าว่าและอย่ามาตัวหลอกหล่อละพ่อให้แฟนกระเทือนละโตกระเทือนว่าได้กินยกต้นสีดาก็ให้ได้นวลอย่าเล่นกันคุณเอาเพียงกันเอาละยาอายทักแต่ขอนนั่นดอกละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาไอ้หงทองไม
เลี่ยม จ้า
ไอ้เด็ดละออกคืนเทแต่น้ำอาย เป็นจังไดจ้ะ อันว่านเจ้าพ่อพระราชชัยค่ะอีกก่อนหนึ่ง
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมได้อยู่ได้อยู่
มาเด้อจ้าลามาหวนแล้วเด้อจ้าแม่จ้าพ่อจ้า
<laughs> เอาฝากซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเด้อ ลูกข่อยเขามาแล้ว ฮะ
สวัสดีพ่อนนท์ด้วยนะคะ โอ้ย โอ้ยละวาสนา
คือเด้ผู้หนึ่งสิเซ็กเศร้าไหม
พี่น้องสิ้น
เอาน้ำเขาจักก่อนบ่ไอ้
สิพินนา ใส่ ผู้ใด สิพินนา ใส่ ผู้ใด โอ้ยแน่นอนโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา ละมือนึกนางยืนหายอยู่ริมบึงพลานชัยบ่น้ำอ้อมก่อแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำบึงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่น
ฟังหนังก็ตั้งตะหมอบตอบขาดีจ้ะ
เจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้า พ่อ ละอยู่ฟ้าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงน้อพ่อ โอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้ยนั่นละนา นั่นละนา
เอา
องค์พระไทยยองเสกมนต์ไฟผมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนผมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกินฝากใจ เสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัยเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนอ้ายนั่นไงส่งตามสาย ลมพอจะอมไว้คราทับความคาถาลิ้นท้องนำป่องพุทธิเพียนพระลานก็เอินเดินแล้วเจ้านี้เช่นที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์พุทธไว้เป็นนิดลูกควรขอพรที่เขากลับบ้านจากนอนแต่เขาจากจรและไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเพียงเดือนสูงส่งหรือเพียงผู้หงทนคุณตาอยู่ภูมิเติมท้องทุ่งนาคุณกินน้ำตาดูไหลอย่างนี้ทุกทีเจ้าพ่อไม่ได้จากช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวเดี๋ยวเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใจเด็กเกี่ยวมองคนเดียวแลมองมีแต่จ้องคอยมองใจเด็กเกี่ยวมองคนเดียวแลมองมีแต่จ้องคอยมองรอแต่คนจากบ้านนานแล้วจะคอยลูกก็น้อยเกี่ยวใจพวกเขาก็ยังเบามาไปบนสองสามาได้ในน้องใครละเขาปล่อยคำหวานเมืองอ้อยน้ำตาลห่วงบ้านเสียเลยทุกใจเอ๋ยมันช้ำมันชอกว่าจะพ่อจะบอกให้เขาคืนมากาว่าไปแน่ว่ามีคนให้เขาสิเอิญว่าป่าจะกลับมาที่คืนบ้านเก่าเฮาอมกับเจ้าอมหัวไม่จากปสลักข้าเมืองมิ่งเมืองให้น้ำเอิญมิ่งเมืองให้น้ำเอิญเออ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเจ๋งมากเลย <laughs> อีหลีดังแน่นดีดี ม่วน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  ไปฟ้อนใส่แล้ว ไปฟ้อนใส่ก่อนหมู่เลย <laughs> มาแล้ว กำลังสิว่าไทยนี่คือนั่งตะหมอบตอบขากันดีแท้ซั่นเด้
อันไหนกว่า
คือนั่งตอบลูกเขาแล้วแล้วลูก
เอาเร็วเราบอกลูกเร็วว่าไหนแล้วเนี่ยเอ็นเขาเปียงแล้ว
ลูก ลูกมา <laughs> แม่นหยังเหรอ อุ้ย อ้อ
มื้อคืนมื้อเช้านี่บ่เห็น
ติ เขามาก่อนหมู่ก็มาแต่หมู่บ้านพู้นเนาะ
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่เขาก็มามื้อวานดอกเฮ้ย
อ้าวเหรอ
แม่น
โอ๊ยมาเมื่อคืนก็ว่าแหน่
เขามาฮอดนี่ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เดี๋ยวแม่เอาแป้งมานี่นะ
3 ทุ่ม ไปหยัง
หาเลข
เอาเลขโอ้ <laughs> ถูเอาเลขมา <laughs> บ่ต้องถูยากดอก มันออกจากปากเนี่ย <laughs> พู้นพ่อกับแม่พู้นๆๆเห็นบ่ เอิ้นเอาเพิ่นเพิ่นมาแล้วพู้นเห็นบ่ <laughs> อืม โอ๊ยชอบๆเพิ่นว่า <laughs>
ครูปอบ่มาเด้อจ้า
อิหยังเกาะ
ครูปอบ่มาเด้อจ้า
เออเลาว่าอยู่
เอาคุณหมอบ่ได้มาบ่
บ่เลาส่งแต่สกริปต์ให้
ดูแลตัวเองแหมแบบว่าแบบใหญ่แล้วแหมลูกๆใหญ่แล้วแหม
<laughs> เออดูแลตัวเองบุฟเฟต์บุฟเฟต์ ปกติอุ๊ยแม่ร่วง
โอ้ยซอยล่ำเนี่ยซอยล่ำเนี่ย
บ่
โอ้ยเนาะ
แม่นหยังล่ะ <laughs> ซอยเลาแหน่ซอยเลาแหน่
มันหนักเด้เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะ
อีหลี
ที่เราตีกับสิเล่นแน่จังน้อยเพราะว่าเป็นสิเรียก
เพราะว่าคันเฮาไปซอยปุ๊บคือพังกว่าเก่าไง
ฮะ
พูดนั่งเบิ่งดีกว่า
สาวหน่อยขึ้น4 ทุ่ม 4 ทุ่มจ้า
แทง336อีล่าไว้ พ่อก็ถามงี้ว่าให้พ่อให้ป๋าได้เลยป๋าไม่มีตังค์ซื้อบัตรมาดูเด้อ ได้10,000 กว่า
จ้าโอ้มันๆพ่อ
แล้วให้อีล่า1,000
ข้างเคียงบ่มีบ่พ่อ ให้หลา1,000บ่มีข้างเคียงบ่
ข้างเคียงบ่มีอันนี้ออกแต่รางวัลที่หนึ่งบ่มีข้างเคียง
อีหลี โอ้
งานหลังจะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะโอ้ รวยๆนะพ่อโอ้ขอให้โชคให้หมานเด้อนั่นเห็นบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หมอนหมอนหมอนมาเอารางวัลข้างเคียงก่อนล่ะลูก เร็วๆมาสาวบ่ได้เด้อ
อลิสาหาย อลิสาขึ้นมาใหม่
เร็วๆอันนี้จ้ะ
อลิสาขึ้นมาใหม่
แล้วบ่ มึงมันเปล่าเปลี่ยนมึงโอ้ สิมาเอารางวัลข้างเคียง เดี๋ยวบ่มีได้นำเขาดอกเนาะ
จังลงไปเร็วไหล ก็เป็นยังดอกลาคนละ50 บาทเนาะเฮา
เออ
โอเค ยังพี่น้อง ให้เดี๋ยวให้น้องกับปันปันคนละ50 บาท
มีรถห่างเคียงบอติก
เออ
ไปจ้า
บาทมีหอรางวัล
เออนั่นพอมีรางวัลข้างเคียงเออ
เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งมีแต่รางวัลที่หนึ่งอันนี้
อันนี้จากแม่เกตก
เออเอออันนี้ก็มีแต่ว่ารางวัลที่
ทม 1,000
ไปนั่งลง
หนึ่ง
พอสิเห็นบักอร่อย
ฮะโอ๊ยบ่เห็นดอกนี่
ย่านเลยบาทรางวัลแม่
เออ
พ่ออ้วนแม่อุบลอีก 1,000 บาท
นั่น
ได้ละ
ยัง
เอา
ใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่ออ่านก่อน อันนี้ฝากให้น้องอุ๋งอิง100 บาท
เออนั่นเด
น้องสาว้ข่อย
น้ำแม่ก็มีเด้อ 500
อันนี้ แม่พึ่ง
น้องสาวข่อย
เราสิว่าสง่าจักคุณพ่อหรือคุณแม่บ่เนี่ยเราบ่
กำแพงเพชร 500 1,000 บาทห่วย
อลิสาคือน่าสงสารแต่ว่าบ่ได้รางวัลน้ำหมู
ว่า
แล้วก็
มันลงไปเห็นหยัง
โอ้ โอ้ยคุณพ่อก็อย่าสะอานสากหลาย
แม่อมรรัตน์มันยิ่งมาจบจีบ
โอ้เตี้ย
แม่อมรรัตน์300บาท
ดึงเช็ค
แม่หอมโคราชอีก
เฮ้ยนักดนตรี
เออ
300
พร้อมมาได้เพิ่น
นั่นนั
บาท
พร้อมมาได้
่น
สาเพิ่นพร้อมมาได้นักดนตรีไหม
เอาติ
มันสิออกไม้หรอก
เท่านั้นล่ะ เบิดแล้ว
ฮะ
จากแม่เกษ
บ่
โอ้พ่ออ้วนอุบล
เป็นหยัง
อีหยังมาหา
2,000เนาะของเพื่อนไปไหนลูก
เห็นแต่ปากว่ามาหา
บ่หมายถึงผู้ผีสิพากันออกไป
พ่ออ้วนอุบล โอ้
โอ้
พ่อเพื่อนเนี่ย เอากุญแจรถไปได้ลูกส่งวัดต่อนำเด้อ
โอ้
มันอยากบอกส่งหวดนี่ล่ะ
บ่ยากได้ล่ะเนาะพ่อติ
แอมตัว หลายตัวลูก
หลายเด้บ่ทันได้เลิกงานแหม
แม่นแม่น
ทันได้เลิกงานได้นี่กำลังทยอยเลิก
แม่นเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์
แล้วว่าขางเคียนบ่มีพี่มุก
อา
มีแต่รางวัลที่หนึ่งอยู่แถวนี้ ดีอยู่โชคดีนี่ได้น้ำเพิ่นแบ่งอนิสาคนละ50
<laughs>
บาท
โอ๊ยพ่อเราใจดีมากเลยเลาน่ารักมากเห็นบ่ถามหารางวัลข้างเคียงเลาก็ให้โลด <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องคะ